สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกันวันนี้มากับข่าวดีของสาวกชาวซากุระทุกคนเลย ซากุระอะไรเอ่ย สาวกชาวซากุระจีนนั่นเอง วันนี้มีอัปเดตอีกแล้วค่ะ อัปเดตตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะ แต่เพิ่งมาทำคลิป <laughs> เพราะว่าเพิ่งพักผ่อนได้ ก็คือประมาณว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอไงเนาะ เพราะพี่บุ้งกี่ป่วยนั่นเองต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะ ที่พี่บุ้งกีอาจจะอัปเดตช้าไปนิดนึงเนาะ พี่บุ้งกีนี่ช้ากว่าชาวบ้านเขาตลอดเลยใช่ไหม มีน้องๆคนแอบกระซิบพี่บุ้งกีมาอีกแล้วนะคะว่าพี่บุ้งกีซากุระจีนอัปเดตอีกแล้ว ทำไมพี่บุ้งกีไม่ทำคลิปคะ ก็คำตอบก็จะประมาณว่าพี่บุ้งกีเปิดดูฟีดไง แล้วแบบหลายๆช่องลงอัปเดตกันทั้งนั้นเลยมันตีกันมั่วซั่วไปหมดเลยอ่ะ พี่บุ้งกีก็เลยเอาคลิปพี่บุ้งกีเป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันแบบอัปเดตช้ากว่าเพื่อนเขาหน่อยเนาะ แต่ก็สวยกว่าใครจริงไหมทุกคน อัปเดตคราวนี้พี่บุ้งกีก็มาพร้อมกับข่าวดีค่ะ ข่าวดีข้อแรกนะคะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ลงเกมซากุระจีนนะ นี่เลยค่ะ คอมเมนต์ปักหมุดค่ะ ลิงก์อยู่ในนั้นเลยนะ มีครบทุกอย่างครบจบในลิงก์เดียวเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ พี่บุ้งกีขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าต้องมีสองเครื่อง สองเครื่องยังไงเอ่ย ก็คือเครื่องแรกเปิดเพื่อเป็นตัวอย่าง ส่วนเครื่องที่สองก็คือเครื่องที่น้องๆจะใช้ลงซากุระจีนนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไปมาสลับไปมาลงไปด้วย แล้วก็ดูตัวอย่างไปด้วยอาจจะทำให้น้องๆสับสนได้นะ ส่วนน้องๆคนไหนที่ลงได้แล้ว แล้วก็ขี้เกียจดูโฆษณาหรือว่าดูโฆษณาไม่ได้ก็นี่เลยค่ะ ข้อข่าวดีข้อที่สองนั่นเอง ข่าวดีข้อที่สองก็คือวิธีปลดล็อกชุด ปลดล็อกยังไงเอ่ยก็คือเวลาที่น้องๆเข้าไปในหน้าแต่งตัวได้แล้วใช่ไหมคะ ให้น้องๆทำการเลื่อนปิด Wi-Fi หรือว่าปิดเน็ตมือถือนะ ปิดเน็ตไปซะก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเปิด จากนั้นนะคะก็ทำการกดปลดล็อกชุด ครั้งแรก ครั้งแรกมันก็จะปลดช้าหน่อยเพราะว่ามันจะพยายามลิงก์ไปโฆษณาถูกไหม พอมันลิงก์ไปโฆษณาปุ๊บน้องก็กดปิดโฆษณาแล้วมากดใหม่อีกรอบนึง จากนั้นก็รัวนิ้วเลยค่ะ กดรัวที่พอเรากดชุดแล้วมันจะมีหน้าต่างขึ้นมาใช่ไหมให้เลือกเอาข้อความจีนตัวบนนะ แล้วให้มันอยู่แถวเดียวกันกับชุดที่เราจะเอา นั่นแหละค่ะ ให้น้องรัวนิ้วไม่หยุดเลยรัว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 กดย้ำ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 เอาจนกว่ามันจะได้นะ เชื่อพี่บุ้งกี่มันได้จริงๆ พี่ทำมาแล้ว แล้วพี่ก็ทำทุกเครื่องที่พี่ใช้ลงเกมซากุระเลยนะ วิธีนี้คือใช้ได้จริงค่ะ แต่สำหรับน้องๆคนไหนที่รัวนิ้วไม่ผ่านหรือว่ารัวนิ้วไม่ได้ก็ ง่ายๆเลยก็คือเข้าออกเกมใหม่เรื่อยๆ ก็ดูโฆษณาเสร็จประมาณปลดล็อกไปได้ สองสาม อันน้องก็ออกเกมค่ะ แล้วก็เข้าเกมใหม่ ก็ต้องทำอยู่แบบนี้มันก็จะช้ากว่าการรัวนิ้วนะ แต่ก็ได้เหมือนกันค่ะ และอีกข่าวดีของวันนี้นะคะ คุณแม่วัยใส อี พี สอง พร้อมนำเสนอแล้วนะคะ ลงคลิปพร้อมกันเลยกับวันนี้ค่ะ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามช่องใหม่พี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย